มาแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า สวัสดีค่ะอุ้ยวันนี้มาหน้าสดแอปโบมี ไม่ใช้แอปใช้ดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆรับไปได้ เออ เป็นจังไดชีวิตติดโซเชียลว่าสิบ่ไลกะคือฮอด <laughs> คิดฮอดคิดถึงกันบ่สวัสดีสวัสดีและสวัสดี คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่ามาแล้วค่ะ ทักทายทุกคนได้อย่างกินแรง หาคอมอันหาแอปสวยๆเก๋ๆก่อนเด้อ อันหน้าคือมืดแต่ส่องแสงพระจันทร์ใส่หนาก่อน สวัสดีหนึ่งคนดูสองคนดู เออ เอาหน้านวลดีกว่าเนาะพี่น้อง เอาหน้าแบบนวลๆไหม เออ ชีวิตติดโซเชียลนู่นน่ะ พระจันทร์สายแสงใส่บุ้ยพระจันทร์สายแสง โอ้ อยู่ในไฟแสงสีเด้อพี่น้อง โอ้ย อ่านเม่นเมื่อคืนไล่อ่านเม่นจักเข้าเจ้าด่ามาอีหยังบึมบึมอยู่ <laughs> อ่านเม่นจนตาตาซ้ำอีกแล้ว แม่ผึ้งแม่ผึ้งสีมานี่แสง เฮ้ยอยากหัว เอ้ยเนาะโอ้ยคุณน่ะ อันนี้หน้ามันเป็นยังไงนี่ เออ ยังหา ยังหาแอปบ่ถือใจอยู่เพี้ยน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  อันนี้มันเป็นยังไง มันเป็นเป็นยังไง หน้าสดหน้าใส เออ action action คุณน่ะ
You've got those big blue eyes,
มีหอดเพลงฝรั่ง
drive me crazy, make me fantasize about you, baby.
เยอะ เยอะ เออ เออ พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนตกใจ เออคุณน่ะ สีชมพูอุ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ work อยู่นะ มีเพลงด้วย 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 เออ มันก็สิผิดลิขสิทธิ์อีกแล้วเนาะ เออบ่ได้อีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สวัสดีสามล้านคนดู เออ อันนี้ปุ้งปิงปุ้งฟิง เอานี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีพี่ประมวลจ้า สวัสดีคุณประมวลนะคะนะคะ เป็นไงได้อ่านคอมเมนต์บ่ <laughs> ได้อ่านอันข้าเจ้าด่ามาอหย่างกันพี่น้อง เกือบเป็นตกรถทั่วร์วะจิ <laughs> อยากหัว เออ เขาด่ามาบึ้ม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 อยู่ ตอนแรกก็ว่ามันอันเบิ้งไล่สด เบิ้งไล่สดเขาเจ้าอัน แสงทองฟินแลนด์อันกสิแบ่งพรรคแบ่งพวกบอกเฮ้ยจังได <laughs> น้องบิ๊กเลยจัดซาหมู่บ้านพุ่นไล่สดเออครอบครัวแสงทองฟินแลนด์บัดตกเด็กมาจังไดหันมีอันอีหยังอีก หิวทรงหิวแสงโอ้ยแม่พึ่งไก่หิวคือกันเห็นบ่แสงวิบดิบอยู่ สวัสดีค่ะ คุณบุญถิ่นสวัสดีค่ะ แสงวิบวับวิบวับ ใครหิวแสงมาทางนี้วิบวับวิบวับแบบนี้เอออาบน้ำหวีผม เมามอย ชีวิตติดโซเชียลโบกมือทักทาย ชีวิตติดโซเชียลพี่น้องจะเสียจังไดเออเรียกหัว อันไปเห็นน้องบิ๊กอันอันโพสต์อันเกี่ยวกับยูทูบเบอร์น่ะเนาะ มันก็แม่นความเล่าเด้เนาะอืมสิเป็นยูทูบเบอร์แหมแม่ผึ้งก็เพิ่งเริ่มหัดเฮ็ดเนาะ เฮาสิไปต่อล้อต่อเถียงกับคนมาคอมเมนต์นี่บ่ work เด้เออ เขาอันด่ามาเฮาสิด่ากลับเขาด่ามาเฮาสิมาด่ากลับ มันก็บ่แม่นเออ เป็นสาธารณชนบ่ ต้องนิ่ง นิ่งให้เป็นเย็นให้พอสิ เป็นมนุษย์นิยมเพียงลมปากจะได้ยากโหยหิวที่ชิวหา <laughs> เนาะบุย อีหยังอีกบุ จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความเฮ้อ เออนั่นล่ะ เอ้ยเนาะเว้าหยังกับบ่คิดเนาะคนเฮา เอ้ย นานาจิตต่างพี่น้องเอ้ยทางไผทางมันทำมาหากินไปทำมาหากินไปเด้อพี่น้องเออ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามื้อนี่กันอุ้ยใน Shopee มาสั่งกาแฟแม่ผึ้งสิบกล่องวันนี้ดีใจอยู่เออได้ขายกาแฟสิบกล่อง Shopee หักค่านายหน้าหลายขนาดเฮ้อ อยากหัว สิบกล่อง สิบกล่องก็เหมือนเขาเปิดบิลแหละเนาะ ชีวิตติดโซเชียลหรือชีวิตติดดราม่าพี่น้อง จักไผเป็นหยังกันดอกเออ แล้วก็บ่แล้วกันเนาะเอ้ยเห็นไหมพี่แต่ดีอยู่เนาะบ้านพีเคเราพี่หลวยสวัสดีค่ะข้าเจ้าพ่อด่ามาเนาะเขาก็อินกับจิ้นกันก็ครูจิ้นอุ้ยน่ารักพี่หลวยทำรูปสวยๆ รูปคู่จิ้นนั่นใครอยากไปดูเด้อเข้าเด้อเข้ากลุ่มคู่จิ้น คู่จิ้นนั่นอีหยังเกาะซื้อกับกลุ่มมาอย่างบ่ <laughs> นั่นล่ะเออกลุ่มคู่จิ้นนั่นล่ะไปหาเบิงกะระวังกลุ่มกลุ่มกลุ่มไม่ใช่จาน หมื่นห้าหมื่นหกแล้วบ่เออเห็นไหมในนั้นแหมน้องตุ้ยฝากบอกมานะที่ที่อยู่ในกลุ่มไลน์น่ะบอกว่าเวลาดูไลฟ์สดน่ะยังไม่ถึงคู่จิ้นออกมาก็ไม่ใช่ว่ารอคู่จิ้นรอคู่จิ้นเออต้องให้เกียรตินักร้องคนที่เขากำลังร้องอยู่ด้วยว่าสั่นเออเดี๋ยวมันจะเสียถึงน้องก็แมนคว่ำน้องตุ้ยเด้ศิลปินเนาะเออเขาก็เว้าแต่เรื่องในวงแสงทองฟินแลนด์ดีกว่าเออวงอื่นเนาะบ่เว้าดอก <laughs> ขี้ข้านเนาะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงโกโก้นาริตะจ้าเมื่อกี้ก็เห็นยายจูนนั่นมาดามจูนแล้วกินอยู่ เนาะ เออบ่แม่นว่า คู่จิ้นก็บ่ทันได้มา รอคู่จิ้นเออก็รู้อยู่ว่ารอแต่ว่าแม่ผึ้งก็เป็น
แม่
Fc คือกันแต่ว่าเฮาก็ต้องมีว่าให้เกียรตินักร้อง
กินลูกอมอ่ะ
ลูกอมอะไรลูก
แม่ พอเพียงอยากกินลูกอม
ไม่มีค่ะ เราต้องให้เกียรตินักร้องที่เขาร้องอยู่ด้วยเนาะเออก็ดูแบบว่าอันนี้เราก็จะไป
เอามีอยู่ในถุงที่ ที่ซื้อมาแม่สั่งอ่ะ
อยู่ในถุงข้างในถุงลูกไปดูซิถุงเซเว่นที่สั่งมา จ้านั่นล่ะเอาผู้ใดสิโทรมายามนี่มาสิรับได้ เออ หันตัวเนาะเออ พี่ลุยก็ขายอันเจียวเด้อวันนี้มีอันโปรโมชั่นไหมคุณก็สั่งไปอยู่ขนาดขนาดสั่งของของแคทมี่ไปแล้วเด้ ไอ สั่งวันนี้กับพรุ่งนี้ยังทันนะใครจะไปสั่งอันแจ่วบองแจ่วเหนียวอะไรนั่น เออซื้อสามแถมหนึ่งแหมแม่ผึ้งก็จัดเลยเพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านอยู่แล้วเนาะพี่แอ๊สวัสดีค่ะกินโกโก้นาริตะเด้อโกโก้กับกาแฟเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเมาส์มอยเออเวลาข้าเจ้าไล่สดอยู่นั่นกัน รอคู่จิ้นเขาเลยสิมันใส่น้องตุ้ยกับน้องเคส <laughs> Fc เนาะเออแต่ว่ากะว่าเป็นหยังเขาก็เข้าใจความรู้สึกอยู่ คนมันอินคนมันอินแต่แม่ผึ้งก็ยังคอมเมนต์ตอนนั้นตอนนั้นน้องมากกี้กับน้องพลอยออกมาเต้นเต้นแล้วโกกีอยู่กับอันน้อง น้องเคสอยู่ข้างหลังโอ้ตากล้องคือว่าจับเพราะว่าบ่มองว่าเห็นโกกีมองว่าเห็นน้องเคสแล้วแม่ผึ้งก็ยังอันนั้นอยู่ <laughs> แม่ผึ้งก็ยังแบบว่าไปคอมเมนต์ต่อแพ้วๆบอกว่าเดี๋ยวน้องจะออกมาอีกไหมก็ยังเบิ่งอยู่ อืม อันหลายหลายคนกับบอกแม่ผึ้งว่าจัดแน่ฟาดแน่ว่าสั่น อัน ที่เขาด่ามากกันนะแม่อยู่ใน YouTube แม่แม่ผึ้งอ่านจนตาบวม เมื่อคืนนี่เอาไปมามื้อเช้าว่าสิเบิ่งอีกเขาปิดเม่นจ่อย <laughs> ผู้ใดท่านรถทัวร์ตอนแรกก็บ่รู้คนโทรมาถามบึมบึมมือนี่เขาเป็นหยังกันเขาเป็นหยังกัน
ก็เอาให้เจแล้ว
จากแม่ผึ้งเบิ่งอันคนยอดวิวของสามพันหา ตอนแม่ผึ้งไปไปเบิ่งเมื่อคืนนี่สามพันหาบ่นี่ว่าจะเจ็ดแปดหมื่นพุ่นน่ะวุ้ยสร้างกระแสเนาะสร้างกระแสลบบ่จ้าเออ <laughs> อยากหัว อยู่ดีไม่ว่าดีเนาะ เขาก็สิฟ้องสิฟ้องกันบุแล้วเขาก็บ่ยอมมาแล้วเออ เฮ็ดให้เขาเสียหายหาว่านั่นนี่นู่นนั่นนี่เออนู่นนั่นนู่นนี่ ก็สิว่าแม่ผึ้งมาจมหยังบัดสิวะ เอ๊ะคนนี้ใครวะคนนี้ใครวะขออนุญาตดูก่อน อ๋อ อ๋อสวัสดีโบกมือทักทายแม่นจ้าม่วนเจาะจวดจวดพี่แอะ <laughs> กินโกโก้จ้ะ เนาะอุ้ยฝนก็ตกพี่น้องฝนตกข้างนี่อุ้ยฝนตกสวัสดีสิบล้านคนดู หิวแสงไหมหิวแสงไหมแสงวุ้งวิงวุ้งวิง <laughs> อยากมีแสงส่องแสงเรืองรองอืม อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดวันนี้หาคอนเทนต์ดีๆแต่แม่ผึ้งก็ยังบ่มีคอนเทนต์คอนเทนต์แม่ผึ้งบ่เมามอยเออเมาอันนี้เสร็จละกันโหลดไปลง YouTube อืมแล้วแต่ไผสิเบิงคนเบิงร้อยกว่าสองร้อยกว่าก็ดีใจแล้วเว้าสัพเพเหระขายของไปบุ่มบั่มอืม สิว่า ไปเครียดแทนเขาเฮ็ดหยังหุ่นในห้างคนว่าให้ว่าให้แม่ผึ้งนี่ล่ะเขาว่าให้แม่ผึ้งล่ะเออก็สร้างเถอะ เขาถามว่าเจ้าได้เงินของเขาอยู่บอกว่าสั่นเจ้าเป็นพี่น้องเขาบ่ได้ดอกเขาขายของให้เขาข่อยฮักเขาข่อยเลยเว้า <laughs> แต่ว่าข่อยบ่ด่าเด้อข่อยบ่ด่า
ไฟ
เออ ข่อยแล้วก็โอ้โหอืมสวัสดีขวัญคุณขวัญเมืองสวัสดีค่ะสวัสดี พี่สาวของน้องวสันอุ้ย น้องเล็กเออข่อยก็เอิญคุณขวัญเมืองยังดีข่อยก็หลงสาว น้องเล็กอือหือเป็นไงขายดีไหมปลาร้านุกปายน่ะเอ้ยนุกปายเฮ็ดฮอดปลาร้าเด้อพี่น้องไปซื้อน้ำน้องขวัญน้องเล็กได้เด้อ แล้วเป็นตัวแทนนุกปายเด้อนี่ Fc นุกปายว่าเบิ่งไปพึ่งบุญเด้ <laughs> คักบอก พ่ออย่าเปิดพ่อไม่ต้องเปิดค่ะมันกระพริบ พ่อไม่ต้องเปิดตรงนี้เออฝนตกเออหมู่บ้านก็ยังว่าเปิดหลอดนี่แหละมันสะท้อนปิดดีกว่าฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งสวัสดีค่ะพี่สังเอ่อคุณสังวานบุญมีอ๋อนึกว่าพี่สังวานอีกอีกคนหนึ่งชื่อสังวานเหมือนกันสวัสดีค่ะสวัสดีหิวแสงหิวแสงเลยมีแสงฟุ้งฟิ้ง <laughs> อยากมีตัวตนในโลกออนไลน์วะติ <laughs> กระซังเถอะเออแมนยูน้องเล็กกระซังเขาเถอะเนาะเออหาทำมาหากินพี่ขายกาแฟขายโกโก้ขายอันคอละจอกละเจนแบรนด์นาริตะดีทอกดีท็อกเออนี่หมดสูแนว เออคอยเป็น Fc เขาเนาะเออมาค่ะ ปลาร้านุกไฟกับน้องขวัญเด้อปลาร้านุกไฟผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าขายปลาร้าเด้ผู้ใหญ่บ้านแล้วให้นุกไฟขาย <laughs> ช่างต้องกลัวมืดแมนยันเมียบอกงามเปิดไฟให้ที่ไหนได้เมียไม่มีแสงในตัวฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วอืม กินโกโก้เด้อจ้าอืม ซัดโกโก้ไปคุณนะจักเป็นหยังกล้องมายุ่มมาย่วยอยู่ กล้องมายุ่มมาย่วยอยู่ทั้งกาแฟทั้งโกโก้ อันกาแฟผู้ชายก็มีเออ อัน Fc เมืองนอกมาซื้ออันเด้นี่กล่องหนึ่งไปไปเยอรมัน เยอรมันหรือเปล่าไม่รู้นี่ เออนี่เหมิดนี่เหมิดสู้แนวคุณน่ะโอ้ยก็ของหลายให้
แม่พ่อปิดบ้านแล้ว
เออ เมาส์มอยดีกว่าอะไรลูกอะไรลูกอะไรอะไรอะไร
ไม่เอา คือเอามาใกล้
เออ ลูกกับวุ่นวายอ่อนกลัวพี่น้อง โอ้
ผมยังจะเปิดเพลงให้ดู
ย เนาะเขาเป็นยูทูบเบอร์เขาอยากเป็นยูทูบเบอร์เขาต้องอ่อนน้อมถ่อมตน
ผมจะเปิดเพลงให้ดู
บ่แม่นว่าแต่ยูทูบเบอร์ดอกเป็นคนธรรมดานี่แหละหันเขาอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นไผยกมือสวัสดี
นี่ไงเปิดเพลง
เออบ่
นี่ไง
บ่ต้องไปยิงบ่ต้องว่าเจ้าของเก่งจ้าไม่ต้องทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วแหมใครพูดอะไรมาเราก็รับฟังแล้วก็เออเราไม่ดีจริงเนาะ
นี่ไง
เราไม่ถูกต้องเนาะเออเราต้องปรับปรุงตัวเองไง ชลบุรีถึงว่ามันร้อนเออฝนตกเอ้าเอ้าพี่น้องเอ้า it is เอ้าเห็นบ่ฝนตกลินโอ้ยเขาปิดเงื่อนเหรอเห็นบ่ถนนเปียกเห็นบ่ เห็นบ่จ้าสวัสดีสวัสดีครับผมผู้ใดนอ เลื่อนเบิ่งก่อน คอมเมนต์บ่เห็น อ่านว่าอย่างน้อสื่อภาษาอังกฤษ พี่
จะคือสิง
ไพ เรื่องบ่ลังบ่
เรายิงกัน
ไพ ไพโอ้ยไพอย่างน้อ
น้อง
ไพไพเรือง
เรากล่อง
พี่โอ้ยบ่บ่เก่งภาษาอังกฤษเด้อสวัสดีคนพี่สมัยค่ะสวัสดีเจลาเจลา
กล่องด้วยนะ คุณจะยิ่งสูง
สวัสดีเพื่อนๆอีหยังนี่
โอ้
ทางดอนเมืองยังไม่ตกจ้าปทุมตกแล้วสวัสดีทักทายสิบล้านยี่สิบล้านคนดูเออ ลูกสาวว่าเปิดเพลงให้ เออเออเออ
อาเจ๊
เมาส์มอยเมาส์มอย
อาเอาเสียงออกไม่ได้
มีแต่คนอยู่ว่าแม่ผึ้งฟาดแม่ผึ้งให้มันเลยแม่ผึ้งด่ามันเลยคนน่ะ
อา
นี่นี่โอ้โห จัดมันแน่จัดมันแน่อืมจังสิจัดอย่างดอกให้เขาเขาเขาอ้อมกันโลดอืม ให้เขาเอาโลด เมียแว่นฟัง <laughs> อีหยังนี่ใส่แว่นด่วนเอออีหลี หูอีกพี่แว่นขาลายดอกไม้หุ่นอืมเบิ่งแว่นตาแว่นตาคุณนาย ควรใส่แว่นไปเบ้ยสิ่งบ่ <laughs> ใส่แว่นและเถ่าทันที เอาคาดขึ้นดีกว่า <laughs> เออน้องพอเพียงร้องเพลงเออ พอเพียง เจ้าหญิงเพิ่นมากมักเพลงผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ต้องหรอก
เออ
ไม่ต้องพูดหรอก
จบมิตรสกิดใจบ่ เออเอาหายสั่นหา จะบอกว่าฟาดเลยจัดเลยแม่ผึ้งมาสั่นคืออารมณ์อารมณ์ช่วงอันเล่าอันอันนั้นมันไปแล้วไหมขอบ้างเถอะขอเวลาครอบครัว ให้แฟนคลับไปสั่นเออพยาบาลลงคลิป เออ ทักไป หาผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่บ้านจัดอันโปรบอกาแฟลูกค้าถามบึมบึมอยู่ สี่สองแถมหนึ่งอีกบอสั่นคนมีแต่ถามแวะมาแป๊บหนึ่งเด้อเออขอบคุณมากน้องขวัญน้องเล็กขอบคุณมาก กระถามให้ลูกค้าอยู่เด้ สวัสดีค่ะคุณยายน้อยราชภักดีเออสวัสดีคุณหนูชิดค่ะ โบกมือทักทายทุกคนฟ้าพี่น้องพาไปเบิ้งฝน คุณน่ะฝนรินฝนรินถนนจนเปียกไหม เฮ้ยฝนเปียกฝนเปียกฝนเนี่ยฝนเนี่ยฝนเนี่ย อุ้ยรักษาสุขภาพเด้อเพื่อนเพื่อนคุณน่ะคุณน่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โห เนี่ย อุ้ยอยู่ใต้แสงอันวิบวับวิบวับ วิบวับวิบวับใส่ชุดนอนเหรอได้นี่สีนอนแล้ว <laughs> สีนอนแล้วบ่ออกไปใส่จ้าโควิดโควิดเราต้องวิดอือชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไป เอออย่าหายกันอย่าด่ากันอืมเขาไม่แต่เอา ผิดพรบงพรบคอมอีกเขาก็ซีนฟ้องเสียงอุ้ยนี่เห็นข่าวโฟกัสบ่พี่น้องฟ้องล้านหนึงคุณน่ะมีคนหนึงแบบว่าแคปเอารูปน้องโฟกัสดาราน่ะไหมเอาไปลงเอาไปโพสเอาไปหยังอุ้ยเขาบ่ยอมเขาจ้างทนายคุณน่ะ ไปจัดการเลยจ้าล้านหนึ่งคุณน่ะเจ้ามีปัญญาจ่ายบ่ น้องโฟกัสเอาจริงเลยดาราโฟกัสแหมเลื่อนเบิ้งเลื่อนเบิ้งอันเพจอันเพจอีจันน่ะแหมเออ เสียเงินล้านนั่นแหล้วเจ้าสิมีบ่ล่ะเอ้ยอย่าไปเก่งอย่าไปหาว่า ก็ไปเว้าใส่เขาเลี้ยงเลี้ยงมันแล้วไปแล้วก็อย่าไปนั่นแฟนแฟนคลับนี่ล่ะเขาก็ต้องมี จรรยาบรรณของแฟนคลับด้วยบ่เออต้องด้วยแบบน้องตุ้ย <laughs> มีจรรยาบรรณของแฟนคลับด้วยเออ
นี่ไง
เป็นติ่ง
เพลงใครเนี่ย
ที่ ที่มีจรรยาบรรณไปยังไงเขาต้อง
เขาเต้นสวย
พินิจพิเคราะห์เออเชียร์เขากับเชียร์แต่ทางเขาเขาจะไป
แม่ดูเต้นสวยไหม
ก้าวไกลในพื้นที่เขาแมนบอจ้าสวัสดีนางน้อย จ้าจ้าโอเค อืม
สวยไหมอ่ะ
สวยค่ะเออลูกก็อยากเว้าน้ำ
Чудеса с самого утра.
เป้ากินก็ดอก
Подарков
เยอะเยอะคลายเครียดพี่น้องเมาหมอยคลายเครียดหิวแสงหิวแสงแสงวิบวับวิบวับวิบวับ
Ну а главное, То, о чем мечтать
มีแต่คนหิวแสงมาติ อยากโดดอยากเด่นโอ้ยอยู่เงียบๆอยู่สงบสงบก็ก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆบางทีแม่ผึ้งก็ อยากอยู่เงียบๆกว่าเด้เออ
Твой дом приходит.
กดไลค์กดแชร์
หางเทื่อกับว่าเอ๊ะสิไล่ดีบ่นอกะอดบ่ได้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
อดบ่ได้ก็ไล่คือเก่า
ค่ะ
ก็อยากอันพ่อบ้านอยู่ต่างจังหวัดอันพี่น้องเพิ่นก็บ่เห็นหลานเนาะก็อยากว่าเออเวลาแม่เรามาเปิดเบิ่งเราก็สิเห็นหลานจังซี่นะ เออแล้วว่างๆสิเราก็บ่ได้ว่าสิเติมเน็ตทุกมื้อสินะ ให้ใครเห็นหน้าเห็นตาเราบ้างเขาไม่ลืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องพอเพียงเต้นคลิปสวยอะไรลูก
เออไม่ต้องเอาวางตรงนี้เอาวางตรงนี้
อืม ไปอิ่ม อิ่มแล้วโกโก้คุณหมาหน่อยอุ้ยหน้าแดง เออ นั่นแหละพี่น้อง เราก็ต้องมีอันนี้ด้วย ต้องมีจรรยาบรรณของ Fc ด้วยบัดนี้โอ้ยเอามาใส่ มันนั่นนั่นมันสิผิดลิขสิทธิ์จังว่าสิเอาไปลง YouTube อยู่
โอเคจ้า
เอออ่ะนั่งก็นั่งแม่จะไปแม่จะคุยกับ Fc อันนี้โทรศัพท์แม่นั้นโทรศัพท์เพียงผิดผิดผิดกันแล้วพี่น้อง เออคุณน่ะป้าดฝนฝนคุณน่ะ อู้หิวแสงหิวแสงแสงวิบวับวิบวับวิบวับ วิบวับวิบวับ <laughs> อู้ซ่อมรถว่างเนี่ยมื้อนี้รถออกไปรถออกไปสองคันแล้วพี่น้องเคลียร์งานเคลียร์งาน เริ่มว่างแล้วมื้อนี้การปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ปลูกกันกระบองเพชรปลูกอหย่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคลายเครียดไปเพราะว่า ไป <laughs> ไปรับพลังลบหลายโพดเมื่อคืนไปอ่านคอมเมนต์เขาเจ้า โอ้มันเป็นพลังลบหลายโพดก็เลยแบบว่า หาพลังบวกบวกใส่ตัวเองซะอืม เออเห็นบ่คอนโดนางฟ้าเห็นบู๊เออเอออันนี้ เออ เป็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปตามภาษาตามเรื่องตามเล่าพี่น้องคลายเครียดแก้เซ็ง อะไรลูก คลายเครียดแก้เซ็งแหมเออ อยาก อยากมีเพื่อนอยากมีคนคุยแบบนี้เออพอบ้านทำงานเหนื่อยเขาก็ไม่คุยกับเรา <laughs> มันมีคนคุย ลูกก็อ่อนอัว ลูกก็อ่อนอัวพี่น้องมึงนะแก้มแดงปากแดงเป็นน้ำแอปเด้อพี่น้องเป็นน้ำแอปเด้อคุณน่ะแอปมันผ้าปากแดง เออสวัสดีแปดล้านคนดูชีวิตติดโซเชียลฮู้ เออมุมนี้ดีกว่าฮู้มุมไหนมุมไหนมุมไหนจังสวยสวยทุกมุม เออเพื่อนกับบ่มีวิวมองวิวงามดอกจ้า นั่นหยังลูก
มันเอาไม่ได้
เออไฮแอลอีกแล้วทำแบบไหนลูก
ผมยังจะตัดลงนะ
เอาปัดยังไงเอาเอาเออลูกก็ดื้อคุณน่ะจักรยงจักรยานหอยย้ำยวงย้ำยางอยู่เฮือนกับหกพี่น้องเฮือนนั่นบ้านซ่อมรถกันสิล่ะ โกโก้ม่านกองลังบักไงกับท่านได้เปิดอยู่เออ สวยทุกมุมจัดไปจ้าเออไม่รู้จะมุมไหนพี่เอ๊ะ มีแต่มุม มีแต่แบบนี้แหละนะเบิ้งฝนเบิ้งฟ้านี่ บรรยากาศยามแรงฝนตกเด้อพี่น้อง เออฝนที่ตกทางนู้น เหงาถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอนอนดึกบ้างไหมเธอพร้อมไปหรือเปล่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟัง <laughs> โอ้เริ่มไปร้องเพลงเขากะสิ พิษอีกละโอ้ยเบาอย่างกะสิพิษเฟซบุ๊กกับอัน YouTube เนี่ยยากนี่พี่น้องเออ Fc Fc จะเป็นไง ให้แล้วลูกเพราะว่าสิได้เว้าดีดอกพี่น้องคุณน่ะแปดล้านคนดู ให้อีกแล้วพี่น้องเอออ่ะปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว มันอันนี้โอ้ยไปเฮ็ดอีหยังมันน่ะ ไม่ได้แล้วลูกโทรศัพท์ห่าง โทรศัพท์ห่างอ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันโดนน้ำฝนหรือเปล่า โอ้มันไม่ได้แล้วลูกเจ๊งบง อ่ะลูกได้แล้วได้แล้ว เออนั่นแหละ ทักทายทักทายเจ็ดล้านคนดู จักสิให้ฟาดจังได้จักสิให้จัดไปจังได้จักสิให้จวดจังได้ เนาะพี่น้อง สวัสดีน้องน้องอะไรเนาะน้องสุกัญญาเด้อ สวัสดีคุณแอนค่ะสวัสดีค่ะคุณแอน ลูกวุ่นวาย ไม่ได้คุยกับ เอฟ ซี ดีดอก ให้อีกแล้วพี่น้องโอ้ยเฮ็ดจังไดแม่ก็เฮ็ดบ่เป็นลูกโอ้ยมันโฆษณา โฆษณาก็ข้ามโฆษณาไปสิ เออนั่นแหละพี่น้องสิบล้านคนดูจู้ฮุกกูโบกมือทักทายทุกคนเด้อ อืม Fc แสงทองฟินแลนด์ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกเด้อรักทุกคนรักทุกคนไม่ไม่ต้องไปว่า รักรักอยู่แต่ว่าคือต้องแสดงออกให้เหมาะสมเนาะเออหลายอีหลี Fc เฮอแมนเชียร์ทั้งน้องเตยเชียร์ทั้งน้องตุ้ยเชียร์ทั้งน้องเคสเชียร์ทั้งน้องน้ำตาลเมื่อนี้เห็นคนตั้งกลุ่มน้องน้ำตาลแม่ก็ดีใจน้ำน้องเขาอยู่ดอกผู้หนาน้องโจไล่แล้วคลิปนี้ก็เสียไว้แค่นี้ซะก่อนสิไปเบิ่งอันผู้บ่าวหน่อย <laughs> น้องโจน้องโจนก็สิฟาดฟันอยู่ด้วยกันพักกันไปเบิ่งน้องโจอีแสงทองฟินแลนด์เด้อเพิ่นกำลังสิไล่คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง แม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า
นี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการรับชม
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่พูดเสียงตูค่ะ
โอ้ยสแมนเนาะเออสวัสดีค่ะคุณชมพู่สวัสดีค่ะลูกก็ซนลูกก็ซน โอ้ยโบกมือทักทายทุกคนเด้อ
ปิดกล้องปิด